โอ้ยพี่น้องมึง มึงคนซ่อนบ่พี่น้อง เพชรหน่วยใหญ่อีหลี พุ่นน่ะ เจ้าท่านไหนตัวไปด่างห้างนี่ตัดใส่มา
ขึ้นมาใส่
ที่
ขึ้นมาใส่บ่ที่มันโตอยู่นี่
ใส่ข้างล่างได้อยูนบ่
ไอ้อยู่ข้างใต้อยู่
จักโล
5-6 โล10 โลซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ ตัวหนึ่ง5-6 โล18 เส้นพุ่นเนาะ บ่ธรรมดาเลย18 เส้น นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตครับผม เซด่าง ด่างห้างครับผม18 เส้นเนาะ บักหอย หอยหลายโพด ครับ ขึ้นมานี่บ่ทันใดครับผมแต่ว่าเพิ่นใส่ข้างล่างมันก็ได้แต่ละตัวแต่ว่าตัวละ5-6 โลครับผม บ่รู้แต่ว่าบ่รู้ปลาหยัง เอาครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม ผมบ่าวไพศาลครับผมออนซอนอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา เก็บบักหอย หอยเชอรี่ครับผม ครับมื้อนี้ก็ ที่ก็ ดีครับได้6 หน่วยครับผม หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ครับผม ไปพาพี่น้องลงไปเก็บในพ่องไหมครับผม ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นไม้ประดู่ครับผมไม้ยิงประดู่เพิ่น นี่ครับ ท้าสวนแล้วครับผม นี่ครับผม2 หน่วยครับผม สูนแห้งไปเลยครับผม ขันสูนนี่มันสิลงทันทีครับ เราต้อง เรียบร้อยครับผม2 หน่วย ครับพี่น้อง หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ครับผม คันนั่งเรือนี่อาจจะได้หลายครับ บ่อาจจะละครับได้หลายเลยครับคันนั่งเรือ เพราะว่าผม บ่ได้ลงเรือครับผมจะย่างหาน้ำฟังเอา ถ้าปลาโดนี่มี2 หน่วยครับผม ไปเบิ่งท้าไหมครับผม นี่ครับผม เขาก็มาถึง ท่าที่ตอนใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดพอไว้13 หน่วยครับผม มาเบิ่งมื้อนี้สิเห็นจังหน่วยบ่ มือมาใส่เบ็ดคือเห็นหลายนะ โอ้มันน้ำขึ้นครับผม ระดับน้ำเพิ่ม เดี๋ยววันนึงครับพี่น้อง อ้วนๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตักลงเมืองโอ้ โอ้น้ำขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวไม่ไปมันสิหอดบ่ สองหน่วยพี่น้องสองหน่วย โอ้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  โอ้ได้อยู่ครับ สองหน่วยพี่น้อง โอ้มือ มาใส่เบ็ดครับบ่ว่าสิเอาแต่ว่าพอหลายหน่วยครับ ผมนับได้13หน่วย มาเมื่อนี้ได้3หน่วยครับพี่น้อง <laughs> อีก10หน่วยไปใส่บุ เอาไปเบิ่งหมองไม้ครับ เห็นหน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นหน่วยหนึ่งครับ โอ้ เมื่อกี้ถังหอยขวมพี่น้อง <laughs> ถังหอยขวม แต่ก็ได้หน่วยหนึ่งอยู่ โอ้คันมันขึ้นเรือจังสิเห็นลายเลยพี่น้อง มีอยู่ครับหน่วย น้อยครับผมบ่เอามันดอก ปล่อยมันไงซะ ไปทาไหมพี่น้อง นี่ครับ อีกทาหนึ่งครับผม เห็นสองหน่วยครับตาม สายตาครับผม สองหน่วยสองหน่วย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่จะซื้อไฟผมเลยนี่ นี่ครับหน่วยหนึ่ง ผมจะเอาหน่วยไก่ก่อน เบิ่งรถพี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องหอยเชอรี่ ยันตะทางขวมอีก นี่พี่น้องหน่วยหนึ่ง สองหน่วยพี่น้องสองหน่วย โอ้ ผุนครับอีกหน่วยหนึ่ง นี่พี่น้อง อุ้ย นี่ครับอยู่ ไกลๆตะฟังเขาก็จับเอาพี่น้อง ไกลๆตะฟังเขาจับเอาพี่น้อง กินนั่น นี่ตัวอ้วนครับ ใช่ละ โอ้นี่พี่น้อง ครับ เวลาจะเอามันจะบ่ค่อยเห็นดอก นี่ มือบ่ตั้งใจเอาเห็นดีๆพี่น้อง บ่ว่าก้อยครับผมต้มก้อย หรือสิเอาไปผัดกระแซบพี่น้องหอยเชอรี่นี่ เนื้อมันจะหยาบจังไหมเพราะว่ามันหน่วยใหญ่ครับ แต่ว่าผมขอแนะนำครับผมเมนู ย่างหอยหรือจี้หอยครับผม เฮา เอาไป ต้มก่อนก็ได้ครับผม ต้มแล้วเฮาเอามา จิ้มออก จิ้มออกเฮาก็ เอาหัวมันมาเสียบไม้ย่างพี่น้อง เบิดเมี่ยงมาเท่านั้น แม่นแท้มี น้ำลำไยครับผม
Okay.
แซ่บขนาดเลย นี่พี่น้อง ครับ อยู่ไกลๆพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ครับผมแต่ว่าพอเอาได้ หน่วยกำลังงามครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน โอ้ได้หลายแล้วครับ แต่ว่าสิไปอีกอยู่ครับผมไปเอาอีกอยู่ ตื้มกัน โอ้ครับผม นี่แหละพี่น้องนี่ก็เป็นท่าสวนอีกท่าหนึ่งครับพี่น้อง โอ้มีป่าอยู่พี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7พี่น้อง ปลาขาวพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวตัวนี้พี่น้องตัวนี้ โอ้พี่น้องคันแม่นบ้านแหได้นี่ เสร็จเลยนี่ พุ่นน่ะ โอ้ เป็นสิบพี่น้อง เสียที่ตะวันแหบ่ได้ นี่เป็นท่าสวนครับผม บ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นปลาบ่นี่อยู่ซื่อไฟนี่แหละ โอ้มันสั้นพี่น้องมึง สั้นผมบ่กล้าลงเลยนี่ยันขึ้นบ่ได้พี่น้อง บ่เอาดอก เราท้าไหม โอ้พี่น้องผมว่า สิว่านแหเพิ่นมาใส่ด่างรัดพี่น้อง ว่านมาหันกวมใหม่เลย บักหอยก็บ่มีพี่น้องเพิ่นมากวนแล้วโอ้หน่วยหนึ่งครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง โอ้หน่วยที่สองพี่น้อง สองหน่วยอยู่ครับหน่วยใหญ่อยู่ พี่น้อง อันนี้เป็นรอบเลยครับ รอบพญาหลองเบิ่งรถใส่ยังไง มีป่ามีแต่บักหอยในรอบ <laughs> บ่รู้ว่าดังผู้ใดครับนี่ ได้ยินแต่ข่าวว่าป่ามีป่าดังที่ครับมันติด โอ้หน่วยหนึ่งเห็นสองหน่วยพี่น้อง อยู่หน้ารอบอยู่หน้ารอบ เอ้ย สองหน่วยพี่น้องสองหน่วย ครับสองหน่วยสองหน่วย นะครับพี่น้องหน่วยหนึ่ง ครับ นี่พี่น้อง เอาโอ้เกือบมันบ่ได้ <laughs> เกือบมันบ่ได้พี่น้อง สามหน่วยพี่น้องได้สามหน่วย นี่เลยครับพี่น้อง ดับไฟ วิถีชีวิตการหากินอีกอย่างหนึ่งครับผม ใส่ด่างครับผมนี่ ใส่ด่าง ปกติคันเรืออยู่นี่ผมกะ วันนี้อาจจะได้ใส่กันครับผม จะได้สอบถามเพิ่นว่าได้บ่ได้ครับผม สงสัยนี่สิเป็นดังเพิ่นแล้วครับนี่ ได้ปะ ดังที่ดังห้าง ใส่เบ็ดดิ ใส่เงี้ยยังล่ะ น้ำก็ขึ้นมันเป็นตาได้อยู่ติ ดังผู้ใดคะนี่ ว่าสิว่านเหียบ่ได้ว่าน <laughs> ว่านแล้วข้ามไม่ <laughs> คือมีปลาติดอยู่เด้ดังผู้ใด ใส่เบ็ดพี่น้องผมนึกว่ามันใส่ดัง หัวตะเสียบเงี้ยครับผม เอา นี่แหละครับวิถีชีวิตครับผม การหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งผลงาน เอาบักหอยครับผม หอยเชอรี่หอยเชอรี่ครับ น้องหอยเชอรี่ครับผม ครับผมฝากไว้ครับผม ออนซอนอีสานครับผมหาอยู่หากิน สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวไพศาลครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม